สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S หนึ่ง กันอีกเช่นเคยนะ โดยในวันนี้ครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับทางด้านของเกม Black Clover Mobile ครับผม หลังจากที่ผมเนี่ยได้เคยทำคลิปเมื่อตอน ห้า เดือนที่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูผ่านไป ห้า เดือนแล้วทางเกม Black Clover Mobile เนี่ยได้ทำการจะเปิดตัวหรือยังนะครับผมสำหรับเกม Black Clover Mobile ครับเห็นบอกว่าทางด้านของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะเปิดในเดือนหน้าครับผมซึ่งก็ยังไม่มีกำหนดนะ เห็นบอกว่าเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับผมหลังจากเดือนเมษายนนี่แหละ แต่ก็ต้องบอกได้เลยครับว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยยังไม่เปิดตอนนี้มีข่าวคราวของเซิร์ฟไทยเลยครับ หลังจากที่ทางเพจเนี่ยเขาได้มีการเพิ่มโซนไทยขึ้นมาตอนนี้เนี่ยเป็นภาษาไทยทุกคนสามารถมาติดตามได้แล้วนะครับ ซึ่งยังไม่มีการสร้างเว็บคาดว่าน่าจะมีการสร้างเร็วๆนี้ แล้วก็จะมีให้เราเนี่ยได้เปิดทดสอบจริงๆ แล้วมันคือทางด้านของเพจอังกฤษนั่นแหละครับผมที่เป็นของค่ายการีนาเนาะตอนนี้นะครับผมค่ายการีนาก็ได้ทำการเพิ่มเขตนะครับผมโดยเพจเดิมนี่แหละ แต่เป็นทางด้านของโซนไทยครับมันก็จะมีภาษาไทยนะ แต่ก็ยังไม่ได้มีลิงก์ให้เข้าไปลงทะเบียนอะไร เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยมีข่าวสารเกี่ยวกับทางด้านของเพจไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่เปิดให้เราเนี่ยได้ทำการลงทะเบียนหรือว่าทดสอบเกมนะครับผมก่อนที่เกมจะเปิดตัวครับ ในตอนนี้นะครับผมก็เตรียมตัวกันได้เลยนะ ก็แนะนำว่าให้ลองไปเล่นทางด้านของเซิร์ฟญี่ปุ่นกันก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้จากเซิร์ฟญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเล่นที่ทางด้านของโซนไทยครับผมซึ่งโซนไทยเนี่ยคาดว่าน่าจะมีการเปิดหลังนะครับผมหรือไม่แน่ก็อาจจะเปิดพร้อมกับทางด้านของเซิร์ฟอังกฤษ แต่ผมคาดว่าน่าจะเปิดทางด้านของหลังเซิร์ฟอังกฤษนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจหรือว่าเขาเปลี่ยนใจแล้วอาจจะเป็นเอาโซนไทยอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเปิดพร้อมกันนะครับผมส่วนโซนญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะเปิดเป็นที่แรกนะครับผมอันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีครับเกี่ยวกับทางด้านของเกม Black Clover Mobile ผมบอกได้เลยว่าติงเกมนี้ไม่ควรพลาดครับและผมเนี่ยก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนครับโอ้โหบอกได้เลยว่าตัวละครยามิเนี่ยจะต้องเป็นของผมอย่างแน่นอน แล้วคุณล่ะหากเกมนี้เปิดตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟอังกฤษเนี่ยทุกคนได้เล่นแล้วอยากได้ตัวละครอะไรเป็นพิเศษลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับผมเอาเป็นว่าข่าวสารในวันนี้เดี๋ยวไม่ได้มีอะไรครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหลังจากที่ทางด้านของเพจไทยเนี่ยได้ทำการเปิดให้ลงทะเบียนหรือไม่ก็สมัครโค้ด beta อะไรต่างๆนะครับผมทุกคนสามารถมาติดตามเพจนี้ได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับสำหรับวันนี้อัปเดตเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับผม Goodbye ทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes, still you're on my way fuck you bitch มาทีฟอกูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงพวก